สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Final ทุกคนนะครับวันนี้ก็มาพบกับผม AmmyKitty เหมือนเดิมสำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็นคลิปวิเคราะห์ตู้กาชานะครับซึ่ง ปกติวิเคราะห์ตู้กาชาเนี่ยผมจะทำล่วงหน้าก่อนตู้เข้านะครับแต่ว่ารอบนี้เนี่ย ผมต้องรอให้ตู้เข้าก่อนนะครับถึงจะรู้ว่าในตู้เนี่ยมีใครเป็นหลักแล้วก็ข้างตู้มีใครนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คลิปวิเคราะห์ตู้กาชารอบนี้ก็จะ เป็นคลิปที่หลังจากตู้เข้าแล้วนะครับ มาครับก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็มาเริ่มวิเคราะห์ตู้กันเลยนะครับ สำหรับตู้แรกนะครับก็จะเป็นอาวุธ LD กับอาวุธ burst ขององค์หญิง Garnet นะครับแล้วก็ข้างตู้เนี่ยจะเป็น Lilisette นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูก่อนละกันนะฮะ ทีนี้ตู้ที่2นะครับก็จะเป็น Lightning นะครับ โดยที่ข้างตู้ของ Lightning เนี่ยก็จะเป็น Prompto นะครับที่ปลดเลเวล90ด้วยเช่นกันนะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของทั้ง4ตัวกันนะครับว่ารายละเอียดจุดเด่นจุดด้อยต่างๆเนี่ย เป็นยังไงนะครับหลังจากที่ปลด90แล้วเนี่ย รายละเอียดต่างๆจะมีด้านไหนดีบ้างแล้วก็มีจุดด้อยตรงไหนบ้างนะครับเราก็มาดูกัน เราก็มาเริ่มกันที่องค์หญิง Garnet เลยนะครับ สำหรับองค์หญิง Garnet นะครับจากรูปตรงนี้นะครับก็ เป็นค่าต่างๆนะครับ ที่ได้จาก buff skill EX และก็ skill LD นะครับ โดยที่2 buff นี้เนี่ยให้ค่ากับปาร์ตี้ตามที่เพื่อนๆเห็นเลยนะครับอย่างแรกก็คือเพิ่มค่า Attack นะครับ 40% อย่างที่2นะครับเพิ่มค่า HP Damage 20% นะครับแล้วก็อย่างที่3เพิ่มค่า Overflow นะครับ 100% อย่างที่4เด้ง Brave แรงขึ้นนะครับ 20% แล้วก็อย่างที่5นะครับสามารถเด้ง Brave เกิน Max Brave ได้อีก 20% นะครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับ เพิ่ม damage จากการตีแพ้ธาตุนะครับอีก 20% นะครับ อันนี้ก็คือจุดเด่นของ buff องค์หญิงนะครับ แล้วก็ buff burst เนี่ย จากที่ผมดูความสามารถนะครับก็เพิ่มค่าความสามารถต่างๆให้ทีมเนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆนะครับ แล้วก็จะมีสิ่งที่พิเศษก็คือเวลา buff burst หมดเนี่ยก็จะมีการโจมตีซ้ำเหมือนกับ buff burst ของ S นะครับ ทีนี้จุดเด่นอันต่อมานะครับก็จะเป็นเรื่อง สามารถแปะ debuff แพ้ธาตุได้2ธาตุนะครับนั่นก็คือ ธาตุน้ำกับธาตุสายฟ้านะครับ ส่วน buff ตีธาตุเนี่ยก็ มาในรูปแบบ buff ให้เพื่อนนะครับโดยที่1 buff เนี่ยก็จะสามารถตีธาตุน้ำกับธาตุสายฟ้าได้แรงขึ้นเช่นกันนะครับ ส่วนจุดเด่นอันสุดท้ายนะครับก็จะเป็นเรื่อง การโจมตีซ้ำจาก Special Buff นะครับที่เมื่อ stack ถึง4แล้วนะครับก็จะทำการโจมตี monster ทั้งหมดในสนามนะครับ เรียกว่าหลังจากที่ปลดเลเวล 90 พร้อม rework นะครับ Special Buff อันนี้เนี่ย จากตอนแรกโจมตีแค่ 1 ชุดนะครับ ก็จะกลายเป็นตี Brave หมู่แล้วก็ตีเลือดหมู่ 3 ชุดนะครับ damage ก็ไม่ได้ขี้เหร่เลยนะครับ จากที่ไปลอง test มานะครับ ก็อยู่ที่ 300,000 กว่า ถ้าเกิดใส่อาวุธอันทิมาทำเกราะฟ้าอะไรพวกนี้เนี่ย ก็น่าจะได้ตัวหนึ่งน่าจะเกือบเกือบ 400,000 ได้นะครับ อันนี้ก็คือจุดเด่นขององค์หญิงนะครับ ส่วนจุดด้อยเนี่ย จากที่ผมลองเล่นดูแล้วนะครับ ก็น่าจะมีแค่เรื่องเดียวคือ ถ้าเกิดเจอ monster ที่ห้ามแปะ debuff นะครับ แล้วก็ ห้าม buff อะไรพวกนี้นะฮะ ก็จะทำให้องค์หญิงเนี่ยแสดงประสิทธิภาพได้ไม่เต็มที่นะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นเรื่องถ้าเกิด monster ด่านนั้นนะครับ มีการ เรียกว่า ทำให้ฝั่งเราเด้ง Brave ไม่ขึ้นเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นข้อเสียขององค์หญิงการเน็ตเช่นกันนะครับ แล้วก็อีกอันนึงที่ผมนึกได้นะครับ ก็จะเป็นเรื่อง monster นะครับ ถ้าเกิดเราเจอ monster แค่ตัวเดียวเนี่ย damage จาก Special Buff เนี่ยมันก็จะน้อยลงตามนะครับ น่าจะมีประมาณนี้นะครับสำหรับจุดด้อยขององค์หญิงการเน็ต สำหรับองค์หญิงนะครับ ก็ ขอสรุปเป็นแบบนี้นะครับว่า จากการที่องค์หญิงเนี่ย rework ข้ามเวลามาประมาณ 3 เดือนเนี่ย แล้วก็เป็นการ rework แบบ Japan ทุกอย่างนะครับทำให้ตอนนี้เนี่ยองค์หญิงเนี่ยเป็นตัวละครที่เก่งมากๆตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ถ้าใครนะครับที่ขาด sup แล้วก็ขาดตัวแปะแพ้ธาตุกับ buff ตีธาตุเนี่ย ตัวองค์หญิงเนี่ยถือว่าตอบโจทย์สำหรับ คนที่ขาดในตรงจุดนี้มากเลยนะครับ แล้วก็ ส่วนอาวุธ burst เนี่ย โดยที่ของเดิมนะครับ ไม่ว่าจะเป็น skill buff จาก skill EX แล้วก็ buff จาก skill LD นะครับ ค่าที่ได้เนี่ยมันสูงอยู่แล้วนะครับ ก็เรียกว่าตัวองค์หญิงเนี่ย ขอแค่มีอาวุธ EX กับอาวุธ LD เนี่ยก็สามารถช่วยทีมได้เยอะแล้วนะครับ ส่วนอาวุธ Burst เนี่ย ผมเรียกว่าเป็นกิเลสนะครับ ก็ถ้าเกิดใครอยากได้จริงๆเนี่ยก็ ต้องหาเอานะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นความเห็นส่วนตัวผมนะครับ ก็คืออาวุธ burst เนี่ยมีก็ได้ไม่มีก็ได้นะครับสำหรับผมนะครับ แต่ว่า ถ้าใครมีกิเลสเยอะเนี่ยกิเลสก็ระงับได้ด้วยการหานะครับ แต่ถ้าโดยส่วนตัวผมแล้วก็อย่างที่ผมบอกนะครับ มีก็ได้ไม่มีก็ดีนะฮะประมาณนี้ เราก็มาอยู่ในตัวที่2นะครับ ตัวที่อยู่ตู้เดียวกันกับองค์หญิงกาเน็ตนะครับ นั่นก็คือลิลิเซตนะครับสำหรับน้องลิลินะครับ หลังจากที่ได้อาวุธ LD แล้วนะครับทำให้ความสามารถของน้องลิลิเนี่ย เพิ่มขึ้นกลายเป็น sup เต็มตัวนะครับ โดยที่จุดเด่นนะครับจะมีเรื่อง debuff นะครับที่มาจากสกิล LD เป็น debuff กรอบขาวนะครับ ความสามารถของ debuff กรอบขาวคร่าวๆนะครับก็เพิ่ม HP damage 20% เหมือนกับตัวอื่นๆนะครับ ส่วน debuff อันอื่นเนี่ยก็ มีเพิ่มอีก 4 ช่องนะครับ ส่วนจุดเด่นอันที่2นะครับก็ เป็นเรื่อง buff นะครับที่ได้จากสกิล LD เนี่ยเป็น buff ที่ตัวน้องเนี่ยใส่บนหัวตัวเองนะครับแต่ว่า buff นั้นเนี่ยเป็น buff ที่ให้กับปาร์ตี้ด้วยทำให้ไม่เปลืองช่อง buff ของเพื่อนนะครับ ทำให้เพื่อนอีก2คนเนี่ยเราสามารถ จัดทีมใครมาก็ได้นะครับแล้วก็ เรียกว่าจัดทีมง่ายขึ้นสามารถ control เรื่อง buff บนหัวได้นะครับเพราะว่าน้องลีลีเนี่ย buff บนหัวแค่ช่องเดียวแต่ว่าให้ความสามารถกับปาร์ตี้ทั้งหมดเลยนะครับ จุดเด่นอีกอันนึงนะครับก็เป็นเรื่องที่ น้องเนี่ยสามารถ heal ทุกคนได้เยอะขึ้นนะครับแล้วก็เพิ่ม Max HP จากการกดสกิล LD ได้ด้วยเช่นกันนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ย การที่จะเติมเลือดจากน้องเนี่ยจะเป็นการกดสกิล1เท่านั้นนะครับถึงจะเติมเลือดได้แต่ว่าหลังจากที่ได้อาวุธ LD ได้ buff มาแล้วเนี่ยก็ทำให้น้องสามารถเติมเลือดได้เยอะขึ้นแล้วก็ง่ายขึ้นนะครับ ส่วนจุดด้อยนะครับ จากที่ผมเห็นเนี่ยน่าจะมีแค่อย่างเดียวนะครับที่ผมนึกออกนั่นก็คือ debuff 4ช่องจากสกิล2นะครับ เป็น debuff ธรรมดาที่สามารถโดนดันได้นะครับเมื่อ monster buff ตัวเอง ทำให้ buff บางอย่างที่เราต้องการให้อยู่นานๆเนี่ยมันโดนดันไปนะครับอันนี้ก็เป็นจุดด้อยที่ผมเห็นอยู่อย่างหนึ่งนะครับ ส่วนจุดด้อยอื่นๆถ้าเกิดเพื่อนๆมองเห็นก็คอมเมนต์บอกกันด้วยก็ดีนะครับก็จะเป็นพระคุณอย่างสูง ทีนี้ความน่ากดของน้องลีลีนะครับซึ่งมันอยู่ในตู้เดียวกันกับองค์หญิงกาเน็ตนะครับถ้าเกิดใครเนี่ยมีอาวุธ LD ขององค์หญิงกาเน็ตอยู่แล้วนะครับแต่ว่า อยากได้อาวุธ burst ด้วยเนี่ย ก็ถือซะว่านะครับ กดหาอาวุธ LD ของน้องลิลิแล้วก็ลุ้นอาวุธ burst ไปในตัวนะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครไม่อยาก เสียทรัพยากรเนี่ยก็อาจจะข้ามได้นะครับ สำหรับน้องลิลิเนี่ย ความคิดเห็นส่วนตัวผมก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นเจไลนิ่งนะครับ ซึ่งเจไลนิ่งเนี่ยก็เกินความคาดหมายตรงที่ว่า เจไลนิ่งปลดเลเวล 90 มาด้วยนะครับ ซึ่งใน Japan เนี่ย ก็ยังไม่เห็นปลด 90 นะครับ มีแค่ปลด 80 พร้อมกับปลด burst เขียวนะครับ แต่ว่าจากที่ผมไปลองเล่นแล้วนะครับ ก็ปลด 90 ของเจไลเนี่ย ก็ไม่หวือหวาเท่าไหร่นะครับ โดยที่จุดเด่นอย่างแรกของเจไลนะครับ ก็จะเป็นเรื่อง speed ไวนะครับ ไม่ว่าจะเป็น speed ของตัวนางเอง แล้วก็ เวลาเรากด skill อะไรก็แล้วแต่เนี่ย บางทีบางจังหวะนะครับ นางก็จะแทรก turn ขึ้นมาดื้อๆเลยนะครับ อย่างที่2นะครับ ก็ EX เนี่ย recharge ไวขึ้นนะครับ กด skill แค่ประมาณ 2-3 ครั้งเนี่ย เกจ EX ก็เต็มแล้วนะครับ จุดเด่นอันที่3นะครับ เป็นเรื่อง skill ฟรีนะครับ เราสามารถใช้ skill ฟรีได้บ่อยขึ้นตามเงื่อนไขที่ตัวนางเนี่ยเป็นนะครับ จากเมื่อก่อนเนี่ยการกด skill ฟรีจะมาจากการกด skill EX นะครับ หลังจากกด EX เนี่ยจะใช้ skill ฟรี 1 ครั้ง แล้วก็หลังจากที่เรากด skill LD นะครับ เราก็ใช้ skill ฟรีนะครับอีก 2 ครั้งนะครับ แต่ว่าหลังจากที่ปลดเลเวล 90 มานะครับทำให้ความสามารถเรื่องการใช้ skill ฟรีเนี่ยมีเงื่อนไขเพิ่มขึ้นจากอันอื่นด้วยนะครับ จุดเด่นอันต่อมานะครับก็จะเป็น skill 2นะครับที่โจมตีแบบไม่สนค่าพลังป้องกันของ monster นะครับ แล้วก็จุดเด่นอันสุดท้ายนะครับก็จะเป็นเรื่องการบังคับเบรกนะฮะที่บังคับเบรกจาก skill EX แล้วก็ skill LD นะครับที่สามารถรีสถานะเบรกของ monster ได้นะครับประมาณนี้ ส่วนจุดด้อยนะครับก็อย่างแรกเลยนะครับก็จะเป็นเรื่อง การตี HP นะครับ สำหรับตัวเจไลนะครับเงื่อนไขการตีเลือดเนี่ย ถ้าเกิดเป็นการกด skill ธรรมดานะครับจะทำให้เจไลโจมตีเลือดแค่1ชุดนะครับ แต่ว่าถ้าเกิด skill 1 skill 2เนี่ยเป็นเวอร์ชันบวกจะทำให้สามารถโจมตีเป็น2ชุดได้นะครับ แต่ว่าตรงจุดนี้เนี่ยก็ เอาเรื่องตัวเจไลเนี่ยมี speed ไวเนี่ยมาทดแทน ตรงจุดนี้ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดพอตีเลือด1ชุดแล้วเนี่ยแล้วเจไลได้ turn ต่อเลยเนี่ย ก็จะทำให้เจไลเนี่ยสามารถตีเลือดต่อได้ทันทีอีก1ชุดนะครับ อย่างที่2นะครับก็ buff burst เนี่ยเป็น buff burst แบบเห็นแก่ตัวนะครับให้กับตัวเองเท่านั้นนะครับไม่มีให้กับปาร์ตี้เลยนะครับแล้วก็ buff burst ของ Lightning เนี่ยหมดค่อนข้างไวนะครับเพราะว่าตัวนางเนี่ย speed ไวก็เลยทำให้ buff burst เนี่ย10 turn อยู่ได้ไม่นานนะครับ ส่วนจุดด้อยอันที่3นะครับก็จะเป็นเรื่อง speed ไวเกินไปนะครับ ด้วยความที่ speed ของเจ๊เนี่ยไวเกินไปอาจจะทำให้ด่านบางด่านเนี่ย ลูกแก้วแตกง่ายๆนะครับ แล้วก็อย่างเช่น เราคำนวณ turn ไว้แล้วว่า เนี่ยเดี๋ยวเราจะกด skill อีกสัก1 turn หรือว่า2 turn นะครับแล้วเราจะให้อีกตัวหนึ่งเนี่ย กด skill เพื่อทำเงื่อนไขลูกแก้วให้เพิ่มขึ้นนะครับแต่ว่าปรากฏว่าพอเรากด skill Lightning แล้วเนี่ย Lightning ดัน แทรก turn ขึ้นมาตัวหน้าที่จะทำเงื่อนไขลูกแก้วนะครับทำให้ลูกแก้วแตกได้ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็ ดูกลายเป็นจุดด้อยไปนะครับเรื่อง speed ไวเกินไปนะครับ ทีนี้จุดด้อยอันสุดท้ายนะครับที่ผมเห็นนะครับก็จะเป็นเรื่อง skill EX นะครับทำ damage ไม่เยอะเท่าที่ควรนะครับ จากที่ผมไปใช้งานมานะครับ damage skill EX จะอยู่ที่ประมาณ 400,000 นิดๆนะครับ แล้วก็ damage ออกข้างเนี่ยมันน้อยนะฮะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ว่า สำหรับจุดด้อยตรงจุดนี้เนี่ย ตัวเกมก็ได้แก้ด้วยการทำให้เกจ skill EX เนี่ย recharge ไวขึ้นนะครับแล้วก็เรียกได้ว่าถึงแม้ว่า damage จาก skill EX เนี่ย จะไม่เยอะเหมือนตัวอื่นนะครับแล้วก็ไม่มีการแบบว่าออกข้างเหมือนกับตัวอื่นเยอะมากมาย แต่ว่าด้วยความที่เกจ EX recharge ไวก็ทำให้เราสามารถกด skill EX ได้ต่อเนื่องแล้วก็กด skill ฟรีหลังจาก EX เต็มเนี่ย หลังจากที่เรากด EX ไปแล้วเนี่ยได้ต่อเนื่องเช่นกันนะครับอันนี้ก็เป็นจุดเด่นกับจุดด้อยของ Lightning นะครับ แต่โดยส่วนตัวผมนะครับก็ถ้าเกิดตัว Lightning นะครับถ้าเราไม่ได้อวยนะฮะก็ไม่จำเป็นต้องทำเขียวก็ได้นะครับ มันดูแล้วมันทำไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับสำหรับ Lightning นะครับ อันนี้ก็อยู่ที่เพื่อนๆตัดสินใจอีกทีนึงนะครับว่าเพื่อนๆจะทำหรือเปล่านะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นความเห็นส่วนตัวของผมเนี่ยก็ดองไปเถอะฮะ อย่าไปทำเลย สำหรับความเห็นส่วนตัวผมนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ Lightning นะครับ ตัวสุดท้ายของตู้นี้นะครับก็จะเป็น Prompto นะครับที่ปลดเลเวล90นะครับ หลังจากที่ Prompto ปลดเลเวล90นะครับจุดเด่นเนี่ยก็จะเป็นเรื่อง buff เพื่อนนะครับเพราะว่า buff ที่ Prompto ให้เพื่อนเนี่ยจะเป็น buff ที่ให้กับสาย damage กายภาพนะครับ ส่วนจุดเด่นที่2เนี่ยจะเป็นเรื่อง debuff ล็อกเป้านะครับ ที่ตัว Prompto เนี่ยสามารถ ดึงให้ monster เนี่ยมาโจมตีตัวเองได้นะครับแล้วก็ ด้วยความที่ตัว Prompto เนี่ยเป็นสายหลบด้วยนะครับก็ทำให้โจมตีไม่โดนนะครับ ส่วนจุดเด่นอันต่อมาก็จะเป็นเรื่องการลิงก์โจมตีกับเพื่อนนะครับไม่ว่าเพื่อนเนี่ย คนไหนจะโจมตีนะครับตัว Prompto ก็จะไปลิงก์โจมตี follow attack up เหมือนกันนะครับ ส่วน จุดเด่นอีกอันนึงนะครับก็จะเป็นเรื่องการเด้ง Brave นะครับ ซึ่งหลังจากที่ปลด90แล้วเนี่ยตัวพร้อมโตะเนี่ยเด้ง Brave ค่อนข้างแรงมากนะครับ แล้วก็จุดเด่นอันต่อมาก็จะเป็นเรื่อง การเด้งเลือดให้กับปาร์ตี้นะครับ เรียกได้ว่า ถ้าเกิดเราไม่มีตัวเติมเลือดนะครับก็สามารถเอาพร้อมโตะเนี่ยมาทำ HP Regen ได้นะครับ ส่วนจุดเด่นอันสุดท้ายนะครับจะเป็นเรื่องการโจมตีไม่สนค่าพลังป้องกันนะครับหรือว่าเรียกว่าเจาะเกราะนั่นเองนะครับ ทีนี้เราก็มาดูจุดด้อยของพร้อมโตะกันนะครับสำหรับจุดด้อยของพร้อมโตะเนี่ยอย่างแรกที่เห็นชัดๆเลยนะครับ ถ้าเกิดเราเจอ monster ที่ป้องกัน debuff ล็อกเป้าเนี่ย ความสามารถของพร้อมโตะที่ดึง monster มาหาตัวเองแล้วหลบการโจมตีเนี่ยมันจะน้อยไปเลยนะฮะมันจะไม่เห็นผลเลย ต้องลุ้นว่าเธอนั้นเนี่ย monster จะ ล็อกเป้าที่พร้อมโตะหรือเปล่านะครับ ส่วนจุดด้อยอันที่2นะครับก็จะเป็นเรื่อง ลดการเด้ง Brave หนักๆนะครับถ้าเกิดเราเจอด่านที่ ลดการเด้ง Brave ฝั่งเราหนักๆเนี่ยการกด skill 1เพื่อเด้ง Brave ให้เพื่อนเนี่ยเรียกว่าเด้งแทบไม่ขึ้นเลยนะครับจากที่ผมไปลองเล่นมานะครับ ส่วนจุดด้อยอันสุดท้ายนะครับก็จะเป็นเรื่อง ต้องให้ตัวพร้อมโตะเนี่ยได้ turn นะครับ เพื่อที่จะ up ขั้นของ buff จาก skill LD นะครับเพราะว่าถ้าเกิดขั้นของ buff skill LD เนี่ยมันเหลือขั้นหนึ่งนะครับตัวพร้อมโตะจะไม่ลิงก์การโจมตีกับเพื่อนนะครับ การโจมตีลิงก์ของพร้อมโตะเนี่ย buff ของ LD จะต้องไม่ใช่ขั้นหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เลยกลายเป็นจุดด้อยของพร้อมโตะไปนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยเราอยากเล่นแบบ ไม่ให้บอสได้ turn นะครับแล้วก็ไม่ให้เพื่อนได้ turn เช่นการเล่นทีดัต การเล่นทีน่านะครับที่พอเราเซตค่าต่างๆครบแล้วเนี่ยเราจะให้ทีดัตกด skill รัวๆคนเดียวเลยนะครับหรือไม่ก็ทีน่านะครับที่เซตค่าต่างๆเหมือนทีดัตนะครับแล้วเราก็กด skill รัวๆคนเดียวเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการลิงก์ของพร้อมโตะก็จะไม่สามารถแสดงประสิทธิภาพตรงนี้ได้เต็มที่นะครับเพราะว่าพอ debuff จาก skill LD เหลือขั้นหนึ่งเนี่ยเราก็ต้องปล่อย turn ให้พร้อมโตะได้ turn เพื่อที่จะ up ขั้น debuff ของเขานะครับอันนี้ก็เลยกลายเป็นจุดด้อยของเขาไปนะครับ สำหรับตู้ของ Lightning กับพร้อมโตะเนี่ยถ้าไม่ได้อวยนะครับความเห็นส่วนตัวผมนี่คือ ข้ามได้ก็ข้ามนะครับ ตามนั้นเลย สำหรับคลิปวิเคราะห์ตู้กาชาเนี่ยก็น่าจะมีเท่านี้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยยังมีตรงไหนที่ยังสงสัยอยู่เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ถามมาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมกับเพื่อนๆที่มีความรู้เนี่ยจะมาช่วยตอบให้นะครับ แล้วก็เช่นเดิมนะครับเพื่อนๆก็ให้กำลังใจผมง่ายๆนะครับด้วยการกดไลค์ผมนะครับกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เวลาผมอัพคลิปใหม่ๆเนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆนะครับ สำหรับคลิปวิเคราะห์ตู้กาชาก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ